สรุปตลาดแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับ Summer สองพันยี่สิบห้า มีใครเข้ามีใครออกกันบ้าง วันนี้ Chu Mancity มาสรุปให้ฟังกันครับ
มาลุยกันก่อนที่ขาเข้านะครับ ตลาดของซิตี้นั้นเนี่ยต้องย้อนกันไปในช่วงก่อนศึกชิงแชมป์สโมสรโลกกันเลยนะฮะ เริ่มกันที่รายานเอ็ดนูรีนะครับ แบ็กซ้ายจากวูฟแฮมตันในวัย ยี่สิบสี่ ปีด้วยค่าตัว สามสิบเอ็ดจุดแปด ล้านปอนด์ มาคัส เบตติเนลลี่จากเชลซีในตำแหน่งผู้รักษาประตูมาเป็นมือสามแทนที่สกอตคาสันแบบไร้ค่าตัวครับ รายันแชกี้ เพลย์เมเกอร์จากโอลิมปิกลียงย้ายมาสู่เอติฮัดสเตเดียมด้วยค่าตัว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ ทิจานี่ไรเดอร์จอมทัพทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากเอซีมิลานในศึกกันโซเซเรียอาครับด้วยค่าตัว สี่สิบหกจุดสาม ล้านปอนด์สแวเรนีปานครับดาวรุ่งกองกลางชาวนอร์เวย์นะฮะวัย สิบแปด ปีจากโรเซนบอร์กครับค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์ เคเลนคารามาเตรีครับเจ้าหนูกองหน้าวัย สิบห้า ปีจากเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไม่มีการเปิดเผยค่าตัวนะครับส่งท้ายที่ สอง ผู้รักษาประตูนะครับคนแรกเจมส์ทรัฟฟอร์ดลูกหม้อเก่าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ดึงมาจากเบอร์ลี่ด้วยค่าตัว สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ และปิดท้ายสดสดร้อนๆนะครับจานลุยจิดอนนารุม่ามือกาววัย ยี่สิบหก ปีจากปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านปอนด์ ไปต่อกันที่ขาออกรัวๆเลยนะครับเจคอบไรท์ไปนอริช สองจุดสาม ล้านปอนด์ไกกี้ไปบาเฮียไม่เปิดเผยค่าตัวครับยานคูโต้ไปดอร์ทมุนด์ ยี่สิบหก ล้านปอนด์คายวอลเกอร์ไปเบอร์ลี่ ห้า ล้านปอนด์อิลคายกุนโดกันไปการาตาสรายแบบไร้ค่าตัวนะครับมักซิโมเปโรเน่ไปโคโม สิบสาม ล้านปอนด์ฟาริดอันฟารูเพชไปเลเวอร์คูเซ่น ห้า ล้านปอนด์เจมส์แมคคาร์ตี้ครับไปฟอเรสต์ สามสิบ ล้านปอนด์คัลลัมดอยไปเร็กซ์แฮม เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เอดาซอนโมราเอสครับไปเฟเนบาเช่ สิบสาม ล้านปอนด์ทรูแกนไปสโต๊กแบบไม่เปิดเผยค่าตัวนะครับเควินเดอร์บอยไปแบบฟรีเอเย่นสกอตคาสันหมดสัญญาครับเช่นเดียวกันกับไทซอสเจกองหน้าดาวรุ่งที่หมดสัญญาเช่นกัน ในส่วนของดีลปล่อยยืมหลักๆเนี่ยวิกตอร์เฮสไปจีโรนานะครับแจ็คกรีลิชไปเอเวอร์ตันคลาวดิโอเอเชลดีไปเลเวอร์คูเซ่นมานูเอลอาคานจีไปอินเตอร์มิลานครับส่วนเด็กๆจากอะคาเดมี่คนอื่นๆดูได้จากตารางต่อไปนี้นะฮะ รวมรายจ่ายเสริมทัพทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์และรายรับจากการขายได้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดแปด ล้านปอนด์ตัวเลขนี้เนี่ยรวมกรณีที่ทีมต่างๆใช้ออปชั่นซื้อขาดไปด้วยนะครับ ยอดเงินสุทธิในตลาดนี้ของซิตี้ก็ติดลบ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์นะครับเป็นยังไงกันบ้างฮะตลาดแรกภายใต้การทำงานของฮูโก้เวียนาผอ.กีฬาคนใหม่แต่ร้อยทั้งร้อยก็อาจจะรู้อยู่แล้วครับว่าเพื่อนๆอาจจะไม่แฮปปี้ที่แกไม่ซื้อแบ็คขวาครับ
ก่อนจะลากันไปฝากทุกท่าน follow ทุกช่องทางของผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้าบ้านดำซีซั่นการทั้งซีซั่นแน่นอนครับผม